สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะวิก็จะมาบอกวิธีการเชื่อมต่อ Wifi กับตัวหม้อหุงข้าว Xiaomi Mi Rice Cooker หนึ่งจุดหก ลิตรนะคะ เนื่องจากมีเพื่อนๆขอให้วิทำคลิปการเชื่อมต่อ Wifi กับตัวหม้อหุงข้าว Xiaomi วันนี้วิก็เลยจะมาบอกวิธีการเชื่อมต่อ Wifi กับตัวหม้อหุงข้าวนะคะ โดยวันนี้นะคะวิจะใช้โทรศัพท์ iPhone หก เอส Plus ซึ่งเป็นโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าของวิในการเชื่อมต่อ Wifi กับตัวหม้อหุงข้าว Xiaomi นะคะ ที่วิไม่ใช้ iPhone เครื่องปัจจุบันของวิในการเชื่อมต่อ Wifi กับตัวหม้อหุงข้าว เพราะว่าวีได้เชื่อมต่อไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้วีใช้ iPhone เครื่องนี้ในการอัดคลิปคลิปนี้อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการเชื่อมต่อ Wifi กับตัวหม้อหุงข้าว Xiaomi กันเลยว่าวีจะมีวิธีการเชื่อมต่อ Wifi อย่างไรนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องเสียบปลั๊ก ตัวหม้อหุงข้าวก่อน อันนี้นะคะ เมื่อเสียบปลั๊กไปแล้วนะคะ ตัวไฟก็จะขึ้นมาที่หม้อหุงข้าว Xiaomi ของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานะคะโหลดแอป ตัว Mi Home ขึ้นมาก่อน โดยการเข้า App Store นะคะ ถ้าเป็น Android ก็เข้าตัว Play Store ได้เลยนะคะ ชื่อแอปว่า Mi Home นะคะ Xiaomi Smart Home เดี๋ยวเรารอดาวน์โหลดสักครู่นะคะ เมื่อเราดาวน์โหลดสำเร็จนะคะ ให้เรามาตั้งค่าตัว Wi-Fi นะคะ ที่การตั้งค่านะคะ โดย Wi-Fi ที่เราใช้อะค่ะจะต้องเป็น สองจุดสี่จี เท่านั้นนะคะ ห้ามใช้ Wi-Fi ตัว ห้าจี เด็ดขาดนะคะ เข้าไปในแอปนะคะ ให้กดยอมรับและดำเนินการต่อนะคะ อนุญาตทุกอย่างนะคะ อนุญาตทุกอย่างในการใช้แอปนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ ให้เลือกประเทศและภูมิภาคนะคะ เป็นประเทศจีน แล้วกดบันทึกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ล็อกอินตัวอีเมลแล้วก็ password ของเราเข้าไปนะคะ ตกลงให้หมดนะคะ เนื่องจาก iPhone เครื่องนี้ค่ะ มันใช้ตัว iCloud เดียวกับ iPhone เครื่องปัจจุบันของวีนะคะ ก็จะมีการล็อกอินเอาไว้แล้วนะคะ เมื่อตอนต้นนะคะวีได้บอกว่าให้เลือกประเทศและภูมิภาคเป็นประเทศจีนเท่านั้นนะคะ แต่ว่าตัวภาษาที่ใช้ให้เราเลือกใช้เป็นภาษาไทยนะคะ มันจะมีแยกกันอยู่นะคะ ระหว่างประเทศภูมิภาคกับตัวภาษาที่ใช้ในแอปนะคะ ซึ่งภาษาที่ใช้ในแอปก็จะใช้เป็นภาษาไทยนะคะ แต่สำหรับคนที่มีตัวแอปดาวน์โหลดมาอยู่แล้ว แล้วตอนแรกค่ะไม่ได้เลือกเป็นตัวประเทศจีน แต่อาจจะเลือกเป็นตัวประเทศสิงคโปร์เอาไว้อะค่ะ ให้เราเข้ามาแก้ไขได้นะคะ โดยการเข้ามาที่โปรไฟล์นะคะ เข้ามาที่การตั้งค่านะคะ แล้วก็จะมีการตั้งเนี่ยค่ะ ตรงนี้ตำแหน่งที่ตั้งคลิกเข้าไปนะคะ เลือกเป็นประเทศจีนได้เลยนะคะ ส่วนภาษาเราจะใช้เป็นภาษาไทยนะคะ เดี๋ยววิขอลบตัวอุปกรณ์เดิมออกก่อนนะคะ จะได้บอกวิธีการเชื่อมต่อให้เพื่อนๆได้ทราบกัน วิได้ลบตัวอุปกรณ์ที่วิมีอยู่แล้วนะคะ วิได้ลบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเชื่อมต่อกันใหม่นะคะ โดยกดบวกนะคะ ที่มุมขวานะคะ กดเพิ่มอุปกรณ์นะคะ เลื่อนลงมา จะมีตัวหม้อหุงข้าวนะคะ กดเข้าไปค่ะ ของวินะคะจะเป็นตัวรุ่น Mi Smart Rice Cooker นะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ กดยืนยันแล้วดำเนินงานต่อนะคะ ถัดไปค่ะ เน้นย้ำนะคะ ให้ใช้เป็น Wi-Fi สองจุดสี่ จี เท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้นะคะ ให้เราไปเชื่อมต่อโทรศัพท์กับตัว Wi-Fi ที่ชื่อที่เขาให้มาตัวนี้นะคะ โดยการกดตั้งค่า Wi-Fi ตอนนี้นะคะ เข้าไปที่ Wi-Fi นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีชื่อนี้ขึ้นมา คลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ กดกลับไปที่แอปเหมือนเดิมนะคะ รอเขาค้นหาตัวอุปกรณ์นะคะ เมื่อค้นหาอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรามาเลือกตำแหน่งห้องที่วางหม้อหุงข้าวนะคะ วิเคยเลือกเอาไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวห้องครัวนะคะ จากนั้นนะคะให้กดถัดไปนะคะ แล้วก็ตั้งชื่ออุปกรณ์ใหม่นะคะ วิก็จะตั้งเป็นหม้อหุงข้าว มี่นะคะ กดเสร็จสิ้นนะคะ และก็กดถัดไป ตรงนี้นะคะเป็นการแชร์บ้านหรือว่าการแชร์เฉพาะอุปกรณ์นะคะ อันนี้หน้านี้ให้กดมาเริ่มกันเลย เมื่อปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะคะ แสดงว่าเพื่อนๆได้ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi กับตัวหม้อหุงข้าว Xiaomi เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวหม้อหุงข้าวนะคะ จะดังติดๆ นั่นหมายความว่าการเชื่อมต่อของเราสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi กับตัวหม้อหุงข้าว Xiaomi นะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย เพื่อนๆลองไปทำตามที่วิแนะนำกันดูนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ ว่าทำได้หรือไม่ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย